สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ของช่อง Wanapa Danmark นะคะ พี่เข้ามาในป่าค่ะทุกคน แต่ทุกคนก็คงจะรู้นะ ว่าพี่เข้ามาในป่าเพื่ออะไร <laughs> พี่ได้ดูคลิปค่ะของหลายๆคนค่ะ ไม่ใช่หลายๆคนสี่คนเดียวเนาะแต่แกก็ไม่ได้อยู่ในประเทศของเรานะ ไม่ไม่ได้อยู่ในเดนมาร์กนะคะแกอยู่ที่ประเทศอีกประเทศหนึ่งเนาะ เราอย่าเอ่ยถึงเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ ว่าไปราม่ากันนะทุกคน นี่คือดอกไม้นะคะ เพราะว่าเห็นแกไปเก็บเห็ดเนาะ พี่ก็เลยว่าที่เดนมาร์กนี่นะ เห็ดมันยังไม่ขึ้นหน้านี้หรอกค่ะทุกคน ถ้ามันขึ้นนะมันก็ต้องขึ้นนู่นเลยหน้าที่ฝนตกแล้วก็แดด เอ้ยแดดแรงๆนู่นเกือบจะมิถุนาเนาะ เอ้ย มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎานู่นค่ะกรกฎาสิงหานู่นนะ ไอเห็ดถึงจะขึ้นนะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เพิ่งจะเข้ามาใน หน้าหน้าหน้าร้อนเองนะคะทุกคน แต่พี่คิดว่า แกคงจะเอาคลิปเก่ามาให้ดูนะคะแล้วพี่ก็คิดว่า ไอพี่ก็ อยากจะเข้ามาดูป่าเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ช่วงนี้หรอกเพราะว่าที่เดนมาร์กเขาก็บอกอยู่ ว่ามันจะต้องประมาณเดือนกรกฎานู่นเลยค่ะกรกฎาสิงหาตุลานู่นแหละนะเห็ดมันถึงจะออกเนาะเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่หน้าฝนนะหน้าฝนติดเลยแล้วก็ร้อนร้อนแล้วก็ฝนร้อนแล้วก็ฝนเนาะมันไม่ใช่ช่วงนี้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เพิ่งจะ ไอเลยหน้า หนาวมาเองนะเพราะว่าตอนกลางคืนก็ยังยังอยู่ที่สิบองศาเนาะ มันก็ไม่ถึงขนาดร้อนนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะพี่ก็อยากจะเข้ามาดูเพราะว่าพี่ก็อยากจะให้หายข้องใจเหมือนกันว่า ไอ้แกเอาคลิปเก่ามาให้เราดูหรือว่า แกไปเก็บเห็ดนะแต่ว่ามันคนละประเทศเราก็ไม่ว่ากันนะคะนี่เรามาดูนี่เลยค่ะพี่เห็นต้นนี่ค่ะทุกคนเห็นไหม รัฐบาลเขาตัด อำเภอเขาตัดต้นไอ้ เก่าออกเนาะต้นใหญ่ออกทีนี้เขาก็เอาต้นใหม่มาปลูกค่ะนี่ นี่ค่ะอันนี้มันก็จะเป็นต้นคิสเบย์นะคะทุกคนต้นที่มันเป็นผลไม้ให้นกนะส่วนนี้ก็จะเป็นต้นของไอ้ต้นสนนะคะนี่ต้นสนพวกนี้แหละที่จะทำให้เห็ดขึ้นค่ะนี่ แต่ว่าเมื่อแดดมันร้อนมากเห็นไหมคะเนี่ย ตายหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้เอาน้ำมารดนี่ค่ะเอามาเสียบไว้อย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าประเทศเขาเขาก็คิดว่ามันแล้งไม่กี่แล้งเนาะไม่แล้งไม่กี่วันมันก็จะฝนตกค่ะนะอันนี้ก็รอดค่ะอันนี้ก็คิดว่ารอดนะอันนี้ก็เป็นต้นสนนะคะก่อนที่มันจะโตเนาะ โตมันก็จะเป็นโตเหมือนต้นนั้นนะ แล้วก็ทำให้มีเห็ดขึ้นมานะคะ ทุกคน นี่ค่ะเขาเพิ่งเอามาปลูกนะคะ นี่เมื่อตัดต้นเก่าออกเขาก็เอาต้นใหม่มาปลูกอย่างนี้นะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ป่าของเห็ดเกาลัดนะคะ ทุกคน หรือว่าเห็ดผึ้งหวานเนาะ บ้านเรา บ้านเราต้องเรียกผึ้งหวาน เพราะมันหวานจริงๆเลยนะคะ ทุกคน มันหวานเหมือนน้ำตาลเลยนะ พี่ได้เก็บเอาไปกินครั้งหนึ่งก็โอ้โห รู้สึกว่าแหมโง่มาตั้งนาน นี่ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นป่าเห็ดเกาลัดนะคะ ก็มันก็ไม่ใช่หน้าเห็ดเนาะ มันก็ไม่ออกวันออกตอนนี้หรอก แต่ว่าพี่คิดว่า ไอ้แกคง ไอ้แกคงจะเอาคลิปเก่านะ คลิปเมื่อปีที่แล้วนะคะ มาให้เราดูเนาะ เพราะว่ามันเป็นเขตยุโรปมันก็คงจะออกดอกพร้อมๆกันนั่นแหละนะเห็ดน่ะ แต่ที่แกเอามาคลิปมาลงก็คงจะเป็นคลิปเก่าเนาะ นี่ค่ะเขาก็ ปลูกต้นใหม่ออกมาในตรงนี้มันก็จะจะรอดนะทุกคน เพราะว่า คงจะโดนฝนนะ เวลาเขาเอาลงมันก็จะโดนฝนเนาะ มันก็จะรอดให้เรานะ เราก็จะได้มีที่ไอ้ ไอ้ป่าเห็ดเราเพิ่มนะคะ นี่เห็นไหมนี่ต้นแบบนี้ค่ะนี่ ที่มันจะทำให้เห็ดขึ้นนะ นี่ตอนนี้ก็ไม่มีเห็ดอะไรแล้วค่ะ พี่ก็อยากจะเข้ามาดูให้มันแน่ใจเนาะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนี่ก็พี่ก็เพิ่งจะเก็บเห็ดเมื่อปีที่แล้วเองเนาะ แต่ว่าพี่ก็ได้อ่านในหนังสือแล้วแหละของเดนมาร์กนะคะ เขาก็บอกว่ามันต้องเดือนนู่นแหละ เดี๋ยวพี่ต้องไปไอ้ search ดูอีกทีหนึ่งนะ แล้วจะได้เอาลงว่ามันเป็นเดือนไหนกันแน่นะคะ ทุกคน แต่ว่าช่วงนี้นี่มันไม่มีเห็ดอยู่แล้ว เพราะว่ามันเพิ่งจะเข้า หน้า ร้อนเองนะ มันยังไม่ได้ร้อนจัดนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดเกาลัดทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน ก็สรุปแล้วก็คือ พี่คิดว่าแกเอาคลิปเก่าเมื่อปีที่แล้วมาลงค่ะนะ ไม่ใช่คลิปของปีนี้แน่ ถ้ามันจะขึ้นเนี่ย ถ้ามันจะ ออกเห็ดนี่มันต้องออกที่นี่ด้วยนะ มันต้องออกที่เดนมาร์กด้วยนะ และก็เห็ดพิษพวกนั้นอะเห็ดพิษที่เราไม่กินอะมันต้องออกก่อนเห็ดกินค่ะทุกคน นะ มันต้องออกก่อนเห็ดกิน อุ้ยยุงกัดว่ะ โอ้โหยุงเยอะมากเลย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดเกาลัดทั้งนั้นเลยนะคะ ที่พี่มาเก็บเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปพี่นะ อันนี้มันก็เพิ่งจะเข้าหน้าร้อนเองเนาะ มันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แม้กระทั่งเห็ดพิษ มันก็ไม่มี แต่ถ้าเห็ดมันขึ้นพี่ก็จะสังเกตได้ เพราะว่าแถวบ้านพี่นี่ มันก็เป็นป่าเห็ดเหมือนกันนะคะ ทุกคน ป่าเห็ดเป็นพิษนะ <laughs> ถ้าเห็ดพิษพวกนั้นขึ้นนะ เห็ดพวกนี้ก็จะขึ้นเหมือนกันค่ะ นี่ดูเขา ปลูกต้น ต้นสนค่ะนี่ ต้นสนให้เป็นป่าใหม่เนาะ เมื่อเอามาแซม เพราะว่าต้นเก่าทิ้ง ตัดทิ้งก็เอาต้นใหม่เข้ามาแซมนะคะ ทุกคน นี่ต้นเก่าก็จะสูงใหญ่อย่างนี้นะนี่ ก็เดี๋ยวก็ตายเนาะตายแล้วเขาก็จะตัดทิ้ง นี่ตรงนี้ค่ะที่ทุกคน เอจำได้นะ ที่พี่มาเก็บเห็ดเกาลัดนะคะ นี่ เต็มตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เพราะมันยังไม่ถึงหน้านะ พี่ก็รู้ แต่พี่ก็อยากจะมาดูให้มันแน่ใจนะ เพราะว่ามันเป็นปีแรกเลยที่ปีที่แล้วเนาะที่พี่เก็บเห็ดเนาะพี่ก็เลยไม่รู้ว่าเออเห็ดมันขึ้นตอนไหนกันแน่ก็เลยเห็นแกเอา คลิปลงนะ พี่ก็นึกว่าเอาคลิปลงนี่สงสัยบ้านเขามันเก็บเก็บเห็ดแล้วเนาะ บ้านเราก็ต้องมีเหมือนกันเลยนะเพราะว่ามันก็อยู่เขตยุโรปเหมือนกันแต่ที่ไหนได้ พี่คิดอยู่แล้วเชียวว่ามันต้องเป็นคลิปเก่า นะเพราะว่าถ้าเห็ดขึ้นเนี่ยเห็ดพิษมันต้องขึ้นก่อนค่ะเห็ดที่เรากินไม่ได้นะมันจะต้องขึ้นก่อนนี่แถวนี้ค่ะที่พี่เก็บเห็ดเป็น กระสอบเลย <laughs> นี่ไม่มีหรอกค่ะทุกคนอยากเข้าไปเลย เนาะเพราะมันก็ จะมืดแล้วนะนี่ไม่เห็นมีเห็ดอะไรหรอกค่ะต้องรอหน้านู้นเลยเพราะมันเพิ่งเข้าหน้าร้อนค่ะทุกคน นะ ก็สรุปก็คือแกเอา คลิปเก่าเมื่อปีที่แล้วนั่นแหละเอามาลงนะคะทุกคน เพราะว่าเห็ดมันยังไม่ขึ้นหรอกนี่ ถ้าเห็ดมันขึ้นนะพี่ก็ต้องรู้แล้วแถวบ้านพี่มันก็เป็นป่าเห็ดเหมือนกันอุ้ยยุงเยอะมาก ช่วงนี้เข้ามาก็ยุงก็เยอะ นี่ค่ะ นี่เราก็มาเห็นเขาปลูกต้นแซมก็โอเคนะ ก็ถือว่าโอเคนะตัดต้นเก่าออกแล้วเอาต้นใหม่มาค่ะนี่ เห็นไหม นี่ก็คือป่าเห็ดก็จะได้ เป็นป่าเห็ดที่เราจะได้มาหาเห็ดต่อไปนะคะทุกคน นี่เพราะว่าพี่อยู่เดนมาร์กอีกหลายปี <laughs> กว่าจะเกษียณเนาะ นี่ค่ะเราก็กลับแล้วนะเพราะว่ายุงเยอะมากค่ะทุกคน โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะสรุปก็คือมาดูแล้วเห็ดมันไม่มีหรอกมันต้องมีอยู่ตามที่ ในสมุดเขาบอกเลยประมาณเดือนกรกฎาสิงหา นะคะ สิงหา กันยาตุลานู่นแหละเห็ดมันถึงจะขึ้นค่ะทุกคน โอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะไม่ได้ราม่าใครนะพี่ก็อยากจะเข้ามาดูเองว่ามันเห็ดมันขึ้นจริงหรือเปล่านะ หรือว่ามันขึ้นแต่ประเทศเขา แต่ประเทศเดนมาร์กมันยังไม่ขึ้นนะ ก็ได้มาดูแล้วนะคะก็ไม่มีเห็ดอะไรขึ้นเลย นะคะทุกคน แม้กระทั่งเห็ดพิษก็ไม่มี นะเดี๋ยวก็ต้องรอนู่นแหละ สามสี่เดือนนู่นแหละ ใช่ไหมเออสามสี่เดือนนู่นแหละค่ะถึงจะได้มาเก็บเห็ดนะทุกคนโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบายยุงเยอะมาก